โครงสร้างทุกอย่างมันมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวขอดูข้างหน้าก่อน
โครงสร้างอันนี้ตามจริงมีฝาครอบนะครับ แต่ว่าถอดออกครับ
ครับ
ครับ
ข้างหน้านี่ทำเองหรือว่าสั่งซื้อเข้ามาครับนี่
ข้างหน้าเป็น ของรถยนต์ครับมือสองครับ แล้วก็ปีกนกสร้างเองครับ
ปีกนกสร้างเอง
ครับผม
โช้คเครื่อง อันนี้ข้างหน้ามันต้องมีเครื่องใช่ไหมครับ
ไอเครื่องอยู่ตรงใต้เบาะครับผม
มันเป็นเครื่องรถอะไรครับทีนี้
เครื่อง มอเตอร์ไซค์ครับยามาฮ่าสปาร์ค135หัวฉีดครับ สตาร์ทมือครับผม
มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
ยามาฮ่าสปาร์คสตาร์ทมือ
ใช่ครับ
โอเค ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีอยู่กับช่างสน
สวัสดีครับผม ครับผม
ช่างสน
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวครับ
ผมช่างสน อยู่อำเภอเมืองอุดรธานีครับผม
ครับผม Facebook
Facebook
ช่างสน
รถสร้างช่างสนอุดรครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูคันนี้คันนี้เขาเรียกว่า รถ ATV ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็น อันนี้คือสร้างขึ้นมาเองเหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้สร้างขึ้นมา4 ปีที่แล้วนะครับผม
4 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ใช้งานจริง
ใช่ครับ
โครงสร้างทุกอย่างมันมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวขอดูข้างหน้าก่อน
โครงสร้างอันนี้ตามจริงมีฝาครอบนะครับ แต่ว่าถอดออกครับ
ครับ
ครับ
ข้างหน้านี่ทำเองหรือว่าสั่งซื้อเข้ามาครับนี่
ข้างหน้าเป็น ของรถยนต์ครับมือสองครับ แล้วก็ปีกนกสร้างเองครับ
ปีกนกสร้างเอง
ครับผม
โช้คเครื่องอันนี้ข้างหน้ามันต้องมีเครื่องใช่ไหมครับ
ไอเครื่องอยู่ตรงใต้เบาะครับผม
มันเป็นเครื่องรถอะไรครับทีนี้
เครื่อง มอเตอร์ไซค์ครับยามาฮ่าสปาร์ค135หัวฉีดครับ สตาร์ทมือครับผม
มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
ยามาฮ่าสปาร์คสตาร์ทมือ
ใช่ครับ
แล้วข้างหลังก็คือเป็นชุดกับเกียร์ชุด เปลืองท้ายนี่สั่งซื้อเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม เพลาหลังเป็นของรถยนต์ครับ
อ๋อเป็นของรถยนต์
ใช่ครับ ยางเป็นของ
โอ้
ATV ครับ
โอ้ยางเป็นของ ATV เหมือนกัน
ครับ
ก็คือเอามา
อันนี้
modify เอา
ใช่ครับ
ถังน้ำมันอยู่ตรงไหนครับนี่
ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ
ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ ครับผมแล้วระบบ
ใช้งาน
เครื่องนี้เป็นมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเราเอามาใส่เป็นรถ ATV
ใช่ครับ
อันนี้โครงสร้างเป็นรถ ATV ทั้งหมดใช่ไหมครับ
โครงสร้างนี่สร้างขึ้นมาใหม่หมดครับเป็น
หมด
รถสไตล์คล้ายๆกับ ATV ครับแต่ว่าเป็น UTV ครับ
ครับ
UTV นี่จะเป็น พวงมาลัยครับ
โอ้อันนี้
แต่ว่า ครับ
ก็คือมีคลัตช์มีอะไรเหมือนกัน
อันนี้เป็นคันเร่งกับเบรกครับ
อ๋อไม่มีคลัตช์
ไม่มีคลัตช์ครับผม
เอาแล้วเกียร์ก็ใส่ยังไงครับนี่
เกียร์ก็เข้าเกียร์ตรงนี้ครับ1 2 3 4ครับอันนี้เดินหน้าถอยหลังครับอันนี้เป็นเกียร์
ครับ
slow ครับ
อ๋อมีเกียร์ slow ด้วยเกียร์นี่เราทำเองขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ครับ เกียร์ก็สั่งจากจีนครับผม
อ๋อสั่งเข้ามาแล้วมาประกอบเอง
ใช่ครับมันเป็นชุดสำเร็จของ ที่เขาทำมาขายโดยเฉพาะครับ
โอ้ก็คือเป็นเครื่อง125เอง135
135ครับ
โอ้
ระบายความร้อนด้วยน้ำ
จากที่เป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์2ล้อ
ครับ
เรามาทำเป็น ATV 4ล้อ
ใช่ครับผม
โอ้ใช้ไปท้องไร่ท้องนานี่สบายเนาะ
ใช่ครับ
ใช้มา4 ปีแล้ว
ใช้มา4 ปีแล้วครับ
ครับผมโอ้ยตอนที่เรามาสร้างแรกๆนี่มีคนเขามาถามไหมครับนี่
ก็ผมก็ทำมาประมาณ10 กว่าคันแล้วครับ
โอ้
รุ่นรถแบบนี้ครับ
ครับผม
ครับ
อืม
ทั้งเป็นเครื่องยนต์เป็นเครื่องรถยนต์
ครับ
เป็นเครื่องดีเซลครับแต่ว่าเครื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะขับง่ายกว่าครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ
มอเตอร์ไซค์จะขับง่ายกว่า
ใช่ครับใช้ในไร่ในสวนเนี่ยได้
เครื่องขนาดเท่าไหร่ที่ว่าใช้งานดีครับ
ส่วนมากผมจะใช้เครื่องสปาร์ค135ครับเพราะว่ามันจะมีหม้อน้ำครับ
ครับ
เวลาเราขนของในไร่ในสวนเนี่ย
โอ้
ลมปะทะมันจะ ไม่ค่อยมีครับ
ครับอ๋อ
เหมือน ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ก็เลยต้องใช้เครื่องที่มีหม้อน้ำครับ
ครับ อ๋อเครื่องอะไรก็ได้ที่มีหม้อน้ำ
ใช่ครับแต่ว่าเครื่องที่มีหม้อน้ำแล้วก็ไม่มีคลัตช์เนี่ยมันจะมีรุ่นไม่กี่รุ่นครับในที่เขาผลิตมาครับ
โอ
ก็จะเป็นสปาร์ค135ครับที่มันมีหม้อน้ำแล้วก็ไม่มีคลัตช์ครับ
้ เครื่องเขาจะแบบว่าใช้งานได้ดีอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมระบายความร้อนได้ดีครับใช้งานได้ทั้งวันครับในไร่ในสวนครับ
โอ้โหสวยงามมากเลยเนาะ
ครับผม
คันนี้ถ้าทำขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
มันจะเริ่มต้นที่ 75,000ครับผม
75,000
ใช่ครับ
ได้ครบชุดพร้อมใช้งาน
ใช่ครับ
มารับเองหรือว่าต้องส่งครับ
ก็ค่าส่งก็คิดตามระยะทางครับ
โอ้คือใช้ในไร่ในสวนเนาะ
ครับผม
ครับผมใช้มา4 ปีเป็นยังไงบ้างครับนี่ตอบโจทย์ไหม
ก็ใช้ ขับเล่นขับไปนาได้คุ้มค่ามากครับผม
อืมก็คือเครื่องจะเป็นเครื่องเก่าที่เรายกมาใส่ตัวนี้
ใช่ครับ
ครับผม ก็เบรกอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อเราทำเบรกตรงนี้อันนี้คือ modify เองทั้งหมดใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
โอ้เขาท่าดีมากเนาะ
ช่วยเรื่องน้ำหนักเบาครับแล้วก็เบรกมีประสิทธิภาพครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเราใช้ดุมเบรกเนี่ยน้ำหนักมันจะเยอะครับ
อ๋อถ้าใช้ดุมเบรกตรงนี้หนักจะเยอะ
ใช่ครับ
ครับ
ไอ้ลดน้ำหนักให้ได้น้อยที่สุดครับก็คือใช้ดิสเบรกอยู่ตรงเพลากลางแล้วก็ผ้าเบรกก็จะใช้ของรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ครับผม
ก็ราคาถูกมากครับ
เกียร์ slow นี่เราทำขึ้นมาเอง
เกียร์ slow ก็สั่งมา
สั่ง ครับอ๋อ
ในแอปครับผมนี่ครับ
ก็คือเป็นตัวนี้
ใช่ครับ
อ๋อต่อพ่วงขึ้นมานี่อีก
ใช่ครับเป็นเพลากลางครับ
ครับผมอ๋อ
ขับเพลาครับ
ก็คือมาทดใส่ด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมอู้ถือว่าเก่งมากๆครับนี่
เกียร์ถอยและเกียร์ slow ครับ
โอ้ยเครื่องยนต์ แบบว่ารถนี่ มีโครงสร้างที่เราไม่เอาแล้วก็มาดัดแปลงแบบนี้ได้เนาะ
ครับผม
ครับผมอู้เขาท่ามากๆเนาะ ใครที่สนใจเนาะช่างสนเนาะ
ครับผม
ติดต่อมาทางไหนได้ครับ
ติดต่อทาง Facebook รถสร้างช่างสนครับอุดรรถสร้างช่างสนอุดรแล้วก็เบอร์โทร
ครับผม
0807202466
ครับผม อยากได้คันนี้นี่ ถ้ามีคนมาขอซื้อนี่ขายไหม
อันนี้ไม่ได้ขายครับเพราะว่ามันเก่าแล้วครับ
มันเก่าแล้ว
ครับผม
แต่สร้างให้ใหม่ได้
สร้างใหม่ได้ครับ
ครับผม โอ้ขอถ่ายดีครับนี่
ครับผม
ใช้งานยาวๆเนาะช่างสนเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณช่างสนมาก
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ